หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางรายานเชอร์กี้ดาวเตะตัวเก่งของทางโอลิมปิกลียงสโมสรชื่อดังจากศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสหลังจากตัวของเขาเองก็ตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรทั่วทวีปยุโรปเนื่องจากเจ้าตัวยังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้จากการฝากผลงานมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง สามสิบเอ็ด ลูกจากการลงสนาม สี่สิบสาม นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป สิบสอง ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบเก้า แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราเป็นหนึ่งในหลายทีมที่หันมาจับจ้องสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ทางต้นสังกัดของนักเตะอย่างทางโอลิมปิกลียงเองก็กำลังประสบปัญหาในด้านการเงินอย่างหนักจากการที่พวกเขามีหนี้สินล้นพ้นตัวจึงจำเป็นจะต้องปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกจากทีมไปและหวยมันก็มาออกที่ตัวของทางแชกี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งนี้ตัวของนักเตะเองก็มีการทำข้อตกลงด้วยวาจากับทางโอลิมปิกลียงเอาไว้ว่าจะมีการปล่อยตัวเขาหากได้สนนราคาตามที่ตั้งเอาไว้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบเก้า ล้านปอนด์ ทว่าล่าสุดแม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปแต่ล่าสุดตัวของทางแชกี้เองก็มีการออกมายอมรับต่อหน้าสาธารณะเป็นครั้งแรกเลยว่าเขาปันใจอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรคู่แข่งร่วมศึกลีกเอิงมากที่สุดเหนือกว่าสโมสรอื่นใดทั้งนั้น ใช่เลยแน่นอนที่สุดว่าผมอยากจะมีโอกาสได้ไปลงเล่นร่วมกับบรรดานักเตะของทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะแชกี้กล่าว นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของผมเองรู้จักพวกเขาแทบจะทุกคนเลยนะอุสมันเดมเบเล่และแบรดลีย์บาโคราต่างก็เป็นเพื่อนที่ดีของผม เมื่อคุณรู้ว่าเราจะมีเคมีที่เข้ากันได้ดีในสนามเราก็ควรจะแสดงมันออกมาในสนามด้วยเช่นเดียวกันจริงไหมล่ะ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้นักข่าวที่กำลังสัมภาษณ์เขาอยู่จะมีการสอบถามตัวของทางแชกี้ต่อไปเลยว่าคำตอบดังกล่าวข้างต้นของเขามันหมายความว่าเจ้าตัวพยายามจะทิ้งคำใบ้ว่าต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงใช่หรือไม่อย่างไรกันซึ่งต่อประเด็นนี้ตัวของทางเชกี้ก็ไม่ได้มีการตอบคำถามออกมาแบบตรงๆเพียงแต่มีการยิ้มกลับมาและพูดตอบกลับมาอีกว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาที่เรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน ก็จะขยับมาดูการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวากันบ้าง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังจากทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราก็มีการออกมาประกาศยืนยันต่อหน้าสาธารณะไปแล้วว่าเขาจะลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลเป็นซีซั่นสุดท้าย ก่อนที่เจ้าตัวจะอำลาสโมสรไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้เมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมและไม่คิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักณปัจจุบันก็คือในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งจากทางสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนถึงขั้นที่ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะก็มีการเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อเข้าพูดคุยกับสโมสรของเราไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันก่อนอีกด้วย ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ออกมา หลังจากเมื่อวานนี้มันก็มีกระแสข่าวที่มีการชี้ลงมาเลยว่าสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสโมสรคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราและทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาต่างก็มีการจับตาดูสถานการณ์ของทางฟริมปงอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน ทว่าล่าสุดทางเรฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการเคลียร์ประเด็นนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแม้ก่อนหน้านี้ทางแอสตันวิลล่าเองจะให้ความสนใจในตัวของทางฟริมปงเนื่องจากพวกเขามองว่ามันเป็นโอกาสจากการที่ตัวของนักเตะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราวสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ในตอนนี้พวกเขาก็ได้ล่าถอยไปแล้วหลังจากรู้ตัวดีว่าไม่อาจจะมาแข่งขันแย่งชิงตัวนักเตะกับทางลิเวอร์พูลของเราได้ ส่วนในเคสของทางบาร์เซโลนาเองพวกเขาก็กำลังประสบปัญหาในด้านการเงินอย่างหนักดังนั้นหากพวกเขายังไม่สามารถที่จะปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกไปจากทีมเพื่อปรับงบดุลทางบัญชีให้กลับมาเป็นตัวเลขในเชิงบวกได้ก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะมาร่วมแข่งขันกับทางลิเวอร์พูลของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้เส้นทางการคว้าตัวทางฟริมปงของทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เรียกได้ว่าสะดวกโยธินเสียเหลือเกินและหลายฝ่ายก็เชื่อว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วด้วยก่อนที่เรื่องดังกล่าวจะกลายมาเป็นความจริง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของทางเชมี่ฟริมปงกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันว่าดูเหมือนว่ามันจะมีข่าวความคืบหน้าอัปเดตออกมาเป็นรายชั่วโมงกันเลยทีเดียวเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแบ็คขวาจอมบุกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้หลังจากว่าฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวก็สร้างการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง ยี่สิบหก ลูกจากการลงสนาม สี่สิบเจ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยช่วยให้ทางเลเวอร์คูเซ่นผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันกับแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลและการทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกได้อีกด้วย แม้ว่าผลงานของเขาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้จะตกลงไปเล็กน้อย แต่ก็ยังสูงกว่ามาตรฐานของฟูลแบ็กตามปกติโดยทั่วไป หลังจากเขาก็มีส่วนร่วมในการทำประตูไปอีก สิบเจ็ด ลูกจากการลงสนาม สี่สิบแปด นัด โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป ห้า ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบสอง แอสซิสต์ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราจึงให้การชื่นชมเขาเป็นการพิเศษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาเองก็มีสถานะเป็นนักเตะโฮมโกรนหลังจากที่เจ้าตัวเคยลงเล่นมาอย่างยาวนานให้กับอะคาเดมี่ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสมัยที่เขายังเป็นเด็กเยาวชนอยู่ ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมจากทางเดโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะอีกเช่นเดียวกันว่าก่อนหน้านี้ในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบล่าสุดที่ผ่านมา เราก็ได้เห็นตัวของทางฟริมปงมีการไปพูดคุยกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเขาและในตอนนั้นเองที่เจ้าตัวก็มีการเปรยเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเวลาดังกล่าวเลยว่าเขาต้องการที่จะย้ายมาสู่ถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ของเราในอนาคตอันไกล แล้วหลังจากเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น เจ้าตัวก็ใกล้ที่จะได้ย้ายมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ของเราตามที่เขามีการพูดเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลของเราก็กำลังเดินหน้าการเจรจาอย่างต่อเนื่องกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของทางฟริมปงอยู่ ซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ก่อนที่เราจะสามารถปิดดีลดังกล่าวลงได้ และเงื่อนไขต่อไปที่เราจะต้องไปพูดคุยก็คือการเจรจาอย่างเป็นทางการกับทางเลเวอร์คูเซ่นและในส่วนนั้นก็เรียกได้ว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาใดๆ เพราะเขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่แล้วที่ถูกระบุเอาไว้ที่ สามสิบห้า ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สามสิบ ล้านปอนด์ ทำให้สื่อเจ้าดังกล่าวมีการชี้ชัดลงมาเลยว่าดีลนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่มันจะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงได้ เมื่อฟังเรื่องราวของนักเตะที่ใกล้จะลงเอยด้วยการย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อมันจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูคนที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปกันบ้าง เมื่อทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมาเปิดเผยระหว่างที่เขาถูกเชิญไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษในรายการ Backpage Podcast ที่ซึ่งเขาก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าทีมของเราจะมีการปล่อยนักเตะเฉพาะในส่วนของแนวรับไปอย่างน้อย สอง คนด้วยกัน ไม่รวมในแผงมิดฟิลด์กองหน้ารวมถึงผู้รักษาประตูต่างหากที่อาจจะมีนักเตะรายอื่นตกเท้าออกจากทีมของเราไปด้วย มันมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะมีการขายตัวทางอันดรูโรเบอร์สันและทางคอสตาซิมิคัสคนใดคนหนึ่งออกจากทีมของพวกเขาไปนะออนสตีนกล่าว แล้วบางทีมันอาจจะเป็นการขายพวกเขาทั้งคู่ออกไปพร้อมกันในคราวเดียวเลยด้วยซ้ำไป พวกเขายังคงมีตัวเลือกอื่นๆอีกมากมายเลยนะและเช่นเดียวกันกับในรายของทางจาเรลคอนซาผมก็คาดหมายว่าเขาจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปด้วยเช่นเดียวกัน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางออนสตีนก็ค่อนข้างจะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการซื้อแบ็กซ้ายตัวใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรา ดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องมีการเคลียร์ที่เคลียร์ทางให้นักเตะใหม่ย้ายเข้ามาทดแทนในครั้งนี้ เช่นเดียวกันกับในรายของทางควอนซาที่เขาได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนัดเปิดสนามให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ตอนที่เผชิญหน้ากับทางม้าขาวอิปสวิชทาวน์แต่เจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังอย่างยิ่งจนถูกเปลี่ยนตัวออกไปกลางคัน และเปิดทางให้กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ลงมาทำหน้าที่แทน นอกจากนั้นก็ทำให้ตัวของทางควอนซาเองตกอันดับตัวเลือกในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตอย่างชัดแจ้งและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยกับการที่มันจะเกิดกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาออกมาอย่างต่อเนื่องหลังจากมีโอกาสลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างจำกัดจำเขี่ยไปเพียงแค่สามเกมเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นใจและฟอร์มการเล่นของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดได้อีกเลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆเราก็เป็นการพูดถึงความเป็นไปได้ในการจะถูกขายทิ้งของทางจอเรลคอนซาปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันไปแล้วเราก็จะขยับมาดูในรายของนักเตะที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเรากันบ้าง เมื่อตำแหน่งปากหลังตัวกลางก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการจะได้กำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆ และก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันไปแล้วด้วยว่าเป้าหมายเบอร์หนึ่งของทีมเราอย่างทางดีนฮุยเซนเซนเตอร์ฮับดาวรุ่งอนาคตไกลของทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธใกล้จะไปลงเอยกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดด้วยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางอาร์สโคลัมเบียสื่อท้องถิ่นจากประเทศโคลัมเบียก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังหันมาแสดงความสนใจในตัวของทางจอห์นลูโคมี ปากหลังตัวเก่งจากทางสโมสรโบโลญญาหลังจากเขาเองก็เพิ่งจะสร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์เป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ต้นสังกัดของเขาผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้อย่างยิ่งใหญ่ในการเฉือนเอาชนะทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานในรอบการแข่งขันชิงชนะเลิศหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและเป็นการปลดล็อกแชมป์เป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีของสโมสรอีกด้วย จากฟอร์มการเล่นในเด็กอุกของทางดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้จึงทำให้เขาตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรและเจ้าตัวเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนด้วยว่าถึงแม้เขาจะทำผลงานประสบความสำเร็จกับต้นสังกัดปัจจุบันแต่เจ้าตัวก็ต้องการจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้สำหรับในรายของทางลูคูมี่เองก็เรียกได้ว่ามีโปรไฟล์ตรงตามกับที่ทางลิเวอร์พูลของเราต้องการกับการที่เขาเป็นปะการังตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้าย ซึ่งเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลมองหามาโดยตลอด ปัจจุบันเขาก็ถูกตีมูลค่าเอาไว้เพียงแค่ สิบแปด ล้านยูโร หรือคิดเป็นเพียงแค่ราว สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวก็มีข้อผูกมัดกับทางโบโลญญาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก ทำให้มันหมายความว่าในช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาที่จะสามารถขายนักเตะได้เงินคืนกลับมา ดีกว่าเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์หน้า นี่จึงทำให้ทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราพร้อมที่จะฉวยประโยชน์ในสถานการณ์นี้ในการดึงตัวนักเตะเข้ามาเสริมทัพแบบตัดราคานั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าแฟนๆหลายท่านเอาใจช่วยเขามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีนั่นเอง หลังจากทีมของเราทุ่มเงินแค่เพียง สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุส ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามตัวของทางเคียซ่าก็ไม่ค่อยจะได้รับโอกาสลงเล่นเท่าใดนะ จากปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาอยู่เป็นนิจ เช่นเดียวกันกับการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่ดุเดือดมากในแผงแนวรุกของทางลิเวอร์พูล นั่นจึงทำให้เจ้าตัวตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเรื่องโอกาสการย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ และก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในเวทีเกาโชเซออาลีกบ้านเกิดของเขาเองอีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลากาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักโกรนีก็ชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้ทีมที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่จะคว้าลายเซ็นของทางเคียซ่าไปครอบครอง ก็คือในรายของทางอัสซูล่านาโปลี เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันดีลดังกล่าวข้างต้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นทางออเรลิโอ เดบรอเซนติส ประธานสโมสรของพวกเขาเอง และทางนาโปลีก็มีความตั้งใจที่จะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอยืมตัวนักเตะไปใช้งานก่อน พร้อมด้วยเงื่อนไขขอซื้อขาดนักเตะต่อไปหากเขาสามารถจะทำผลงานได้เข้าตา แต่ทางลิเวอร์พูลเองก็มีการตอบกลับข้อเสนอดังกล่าวเข้าไปว่าหากจะมีเงื่อนไขในการซื้อขาดนักเตะมันจะต้องไม่ใช่ตัวเลือกที่ทางนาโปลีจะสามารถตัดสินใจได้ แต่ต้องเป็นเงื่อนไขที่บังคับให้พวกเขาจะต้องซื้อขาดนักเตะเพียงสถานเดียวเท่านั้น หลังจากหมดสัญญายืมตัวดังกล่าว จึงจะทำให้ทีมของเรายอมอนุมัติดีลนี้ต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งแทบทุกสำนักตั้งแต่เมื่อวานนี้ลากยาวมาจนกระทั่งถึงช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียน เวิร์ตสตาร์ดังจากค่ายห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากเมื่อวานนี้สื่อหลายแขนงก็มีการชี้ลงมาเลยว่าทางคุณพ่อและคุณแม่ของทางเวิร์ตที่ในอีกนัยยะหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับลูกชายอยู่ด้วยได้เดินทางมาถึงประเทศอังกฤษแล้วและมีการเข้าพูดคุยกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทว่าในอีกทางหนึ่งทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็เป็นสื่อเพียงเจ้าเดียวที่มีการนำเสนอข่าวออกมาว่าจุดมุ่งหมายในการเดินทางมาในครั้งนี้ของทางคุณพ่อคุณแม่ของเวิร์สไม่ใช่แค่เฉพาะการพูดคุยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นแต่ยังมีการเดินทางมาพูดคุยกับทางผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลของเราในคราวเดียวกัน ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ารายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นจากทางเดโอซีคอปนั้นจะเป็นการรายงานที่ถูกต้องแล้วหลังจากในตอนนี้ทางคิกเกอร์สื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการออกมาเล่นประเด็นนี้ไปในทิศทางเดียวกัน เช่นเดียวกันกับทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันที่นำโดยทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของพวกเขาได้เข้ามีการระบุออกมาเช่นเดียวกันว่า ในการหารือร่วมกับผู้บริหารของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นทางคุณพ่อและคุณแม่ของเวิร์ดไม่ได้มีการตอบรับใดๆเลยและจากนั้นเขาก็มีการเดินทางต่อมาที่ทางลิเวอร์พูลเพื่อเข้าพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาสู่ถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ต่อไปตามลำดับ เรื่องดังกล่าวถึงขั้นที่ทางบิลเองก็มีการนำไปเป็นประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพวกเขาอีกด้วย ในๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางฟลอเรนเวิร์ดของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อเช้านี้แม้กระทั่งทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดด้วยเช่นเดียวกันว่าลิเวอร์พูลมีการพูดคุยกับทางคุณพ่อและคุณแม่ซึ่งทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ให้กับทางเวิร์นไปแล้ว ล่าสุดทาง Sky Sport เยอรมันอีกสื่อชื่อดังจากแดนเมืองเบียร์ก็มีการชี้ออกมาเพิ่มเติมเลยว่าคุณพ่อและคุณแม่ของทางเวิร์ตได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อเดินทางแบบ one day trip มาที่เมืองลิเวอร์พูลตามคำเชิญของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่มีการเชิญพวกเขามาชมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในสโมสรของเราและตัวของทางเอ็ดเวิร์ดเองก็ยังได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการหารือถึงการคว้าตัวลูกชายของพวกเขามาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราด้วย ด้านเลเวอร์คูเซนเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องการที่จะขายตัวนักเตะไปให้กับสโมสรในต่างแดนมากกว่าที่จะเป็นทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคู่แข่งร่วมศึกบุนเดสลีกาของพวกเขาและแม้ว่าทางเลเวอร์คูเซนจะมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่เบื้องต้นที่ตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือคิดเป็นราวหนึ่ง ร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ซึ่งอันที่จริงแล้วสโมสรของเราก็มีทรัพยากรมากเพียงพอที่จะจ่ายเงินตามจำนวนดังกล่าวได้ แต่ระหว่างการเจรจากันในเบื้องต้นทางเอ็ดเวิร์ดเองก็มีการขอต่อรองค่าตัวลดลงมาเหลืออยู่ที่ตัวเลขระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือคิดเป็นราว แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าผลของการเจรจาในครั้งนี้นั้นมันจะเป็นเช่นไร แต่เบื้องต้นจากการที่เราได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ของทางเวิร์ดมีการเดินทางมาถึงเมืองลิเวอร์พูลของเราเช่นนั้น ก็เรียกได้ว่ามันถือเป็นสัญญาณเชิงบวกอย่างยิ่งสำหรับดีลโอกาสการคว้าตัวทางเวิร์ตซ์ในครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ